สวัสดีครับนักเรียน พบกับครูสุวัฒน์อีกนะครับ กับ expansion unit 13 ถึง 16 นะครับ เป็นบทสรุปของ unit ที่ 13 ถึง 16 นะครับ เรามาเริ่มกันนะครับ Mega Goal 1 นะครับ expansion unit 13 ถึง 16 ครับ สรุป 4 บทสุดท้ายนะครับ 13 ถึง 16 ครับ Language Review ครับ เป็นแบบฝึกหัดนะครับ เติม was were wasn't หรือ weren't นะครับ ลองดู อันนี้เป็นการใช้ verb to be นะครับ ให้เหมาะสมกับประธาน ประโยคบอกเล่าหรือปฏิเสธดูตามนั้นเท่านั้นเองนะครับ แล้วลองเติมนะครับ แล้วมาดูเทียบกับเฉลยตอนท้ายครับทำก่อนนะครับ เฉลยนะครับ ลองมาเทียบดูครับเป็นไงครับ ถูกกี่ข้อครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ ต่อนะครับ ข้อ B ครับ complete the conversation with a sentence from the box นะครับ เอาประโยค 6 ประโยคอันนี้ไปเติมกับบทสนทนาข้างล่างครับ ลองเติมดูนะครับ เติมเสร็จแล้วมาดูคำเฉลยครับคำตอบนะครับ เป็นไงครับ ไม่ยากนะครับ ต่อครับ ข้อ 4 ครับ write your schedule then compare with a partner นะครับ เขียนตารางเวลาของเรานะครับ ว่าเราทำอะไรเมื่อไหร่นะครับ และเสร็จแล้วก็เอามาเทียบกับของเพื่อนครับ last week เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ดูว่าทำอะไรครับ what you did what your partner did วันนี้เราทำอะไร เพื่อนเราทำอะไรนะครับเขียนวันที่เราทำกริยาอย่าลืมเป็นช่อง 2 นะครับ อันนี้ครับข้อข้างล่างนะครับ ตารางที่ 2 What did you do on Sunday I hung out with my friend. How about you? ถามอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็เอามาใส่ครับ ส่วน next week นี่เป็นเหตุการณ์ในอนาคตนะครับ เหตุการณ์ในอนาคต day นะครับ What are you going to do? คุณจะทำอะไรเหรอ What your partner is going to do? เพื่อนจะทำอะไรนะครับ กิจกรรมที่จะทำครับ What are you going to do on Monday? วันจันทร์ก็เรียงตามวันนะครับ I'm going to buy a present for my mom. ซื้อของขวัญให้แม่นะครับ It's her birthday วันเกิดเขานะครับ อันนี้ก็เราอันนี้เพื่อนนะครับ ก็ลองนั่นดูนะครับ ลองทำดูครับ ไม่ยากครับคำตอบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แต่ให้ถูก tense ครับ ต่อนะครับ ข้อ D ครับ How much can you remember? คุณจำได้ขนาดไหนครับ Write your answer. Compare with the partner. เราก็มาเปรียบเทียบเขียนคำตอบของเราแล้วไปเปรียบเทียบกับเพื่อนครับ มี 6 ข้อนะครับ อย่าลืมนะครับ ใช้ did หมดเลยเนี่ยใช้ did ใช้ was นะครับ ก็เป็นประโยค past tense นะครับ ลองทำดูครับ ส่วนข้อ E now tell another classmate about your partner's answer อันนี้ตอบ <coughs> มันบอกในห้องนะครับ ว่าเพื่อนเพื่อนคู่เราทำอะไรทำเสร็จแล้วมาดูคำตอบครับคำตอบนะครับ ข้อ2นะครับ before reading ก่อนอ่านครับ Look at the picture ดูรูปครับ What do you think happened เนี่ยคุณคิดว่ามีอะไรเกิดขึ้น Make guesses นะครับ ลองเดาดูนะครับ ดูตามรูปนะครับ แล้วเดาดู ต่อนะครับ ข้อ 2 ครับ reading flying in the dark the dark แปลว่าความมืดนะครับ บินในความมืดครับ ลองฟังเนื้อเรื่องและดูเนื้อเรื่องตามด้วยนะครับว่าการบินในความมืดเป็นยังไง เริ่มครับ
2. Reading.
Flying in the Dark. A group of vacationers were on a flight to the Spanish island of Ibiza in the Mediterranean. The plane had a stop in Lisbon, Portugal, along the way. The flight attendant made an announcement. During our stopover, passengers can leave and walk around the terminal, but be back on the plane in 1 hour. Everybody got off the plane except one passenger who was blind. That man stayed in his seat with his guide dog next to him.
The pilot noticed the man alone in his seat. He went up to him and said, "Would you like to get off the plane and walk around in the terminal?" The man replied, "No thanks, but maybe my dog would like to move about." Shortly after, the people in the gate area were shocked when they saw the pilot walk off the plane. He had on sunglasses and was with a guide dog. All the passengers refused to reboard the plane, and many asked to change airlines.
ต่อนะครับ After reading ครับ Were you guess about the story correct? คุณคิดว่า คุณเดาว่าเนื้อเรื่องมันจะถูกไหม Did anything surprise you? มีอะไรสร้างความประหลาดใจให้คุณไหมนะครับ เรื่องก็คือไอ้คนขับเครื่องบินเนี่ยใส่แว่นดำอยู่แล้วใช่ไหมครับ พอดีก็จูงหมาไปด้วยก็เลยกลายเป็นว่าคนจะเข้าใจผิดคิดว่าเขาตาบอดนั่นเองนะครับ ข้อ B ครับ Read the story again and answer the question about the story อ่านเนื้อเรื่องใหม่นะครับ แล้วก็ตอบคำถามดูนะครับ ส่วนข้อ 3 Look at the picture again and tell the story to a partner ดูอ่านเนื้อเรื่องอีกรอบนึงแล้วก็เล่าให้เพื่อนฟังครับ เรามาดูคำตอบนะครับ ถ้าเกิดว่าทำเสร็จแล้วเรามาเช็คคำตอบครับมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ต้องเหมือน 100% นะครับ ลองดูนะครับ การเขียนครับ writing write a funny story and read it to the class เขียนเรื่องตลกๆนะครับ แล้วมาอ่านให้เพื่อนฟัง Sing along ครับ The girl next door ผู้หญิงข้างบ้านครับ ลองมาฟังเพลงนะครับ ดูเนื้อเรื่องดูเพลงตามด้วยนะครับ
4. Sing along. The Girl Next Door.
I traveled all around, kept on moving up and down, all over the world.
Searching near and far, by train, by bus and car, for someone to love. Spent hours on the plane to Europe and Japan, but she was so close. The girl next door was who I was looking for, right under my nose. I traveled far and wide, the grass is always greener on the other side. I did not look around, kept my eyes to the ground. How could I be so blind? Spent hours on a plane to Europe and Japan, but she was so close. The girl next door was who I was looking for, right under my nose. The girl next door was who I was looking for, right under my nose. Yes, she was. I traveled all around, kept on moving up and down, all over the world, searching near and far, by train, by bus and car, for someone to love. Oh, spent hours on the plane to Europe and Japan, but she was so close. Oh, the girl next door was who I was looking for, right under my nose. Yes, she was. The girl next door was who I was looking for, right under my nose. Mm-hmm.
ยังไงครับพอนะครับลองฝึกลองกันเล่นๆนะครับ ครับ
End of CD2. This is the end of the audio program.
ดู vocabulary ครับ match the word with their meaning เอาศัพท์มาให้ตรงกับความหมายนะครับ จับคู่กันครับ ส่วนข้อ B what you think the following expression mean คิดว่ามันแปลว่าอะไรนะครับลองเช็คดู ข้อ 1 ครับ มีแค่ 2 ข้อครับ ลองทำดูครับ เรามาเช็คคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ ถูกไหมครับ คิดว่าความหมายตรงกันไหมตรงกับที่เราเข้าใจไหมครับ ต่อนะครับ comprehension ครับ ตอบ yes หรือ no นะครับ จากในเรื่องเมื่อกี้นะครับ ทำแล้วมาเช็คคำตอบครับ คำตอบนะครับ Discussion ครับ What is the moral or lesson of the song? เพลงเกี่ยวกับอะไรครับ Did you ever want to be another person's situation? คุณอยากเป็นเหมือนคนอื่นบ้างไหม And later discover you were in a better position. แล้วตอนท้ายคุณ <coughs> ก็รู้ว่าตัวเองอยู่ในดีกว่านะครับ Talk about it ลองมาคุยกันครับ โอเคนะครับ Discussion ก็คงจบเท่านี้นะครับ เป็น expansion unit 13-16 นะครับ ของม.1 นะครับเรียนครับ ในเรื่องของม.1 Mega Goal ม.1 ก็จบเท่านี้นะครับ นักเรียนอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้ครูด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในภาษาอังกฤษม.2 นะครับ ให้นักเรียนได้เกรดดีๆนะครับนะขอให้นักเรียนได้เกรดดีๆนะครับ เจอกันใหม่ตอนม.2 ครับ สวัสดีครับ